ทิ้ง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  เยี่ยมเอานะตอนนี้จะร้องนะเดี๋ยวเป็นจังหวะนะ
เด็กสมัยนี้เก่งครับ
ได้เลยจ้ะ
เธอมีของดี ที่ฉันลืมไม่ลง ยังรักยังหลง
ทำไมล่ะน่ะ เอ๊ะ
ทิพหายโป๊ะมาไป
ก็โป๊ะอยู่ดีทำไมอย่างนั้นล่ะ
มึงทำไงอีกแล้ว
ก็เปลี่ยนบ้าง
เหรอ
ทำไมล่ะก็เปลี่ยนบ้างไง
เปลี่ยนทิพหายแล้วมันน่าเกลียดบอกให้โป๊ะแล้วเอาปีมาได้นั่นไม่ชอบ
น่าเกลียด
แต่กูว่าวิ่งนี่ก็โก้น่ะ
ปีนี้เฮียอะไรมันทะลึ่งเข้าใจไหมกูโตแล้ว
บาปกรรมไม่เอาลูก
กูก็สอนแล้วก่อนจะออกกูก็บอกแล้วว่าร้องเพลงนี้ทำอย่างนี้นะ รู้หน้าตารู้
อะไร จำไม่ได้สิ
เกงนี่สอนจัง
เอ้าแล้วพี่จำได้ไหมเล่า
ไม่ต้องมาเรียกกูพี่เลย ไม่ต้องมากระหลอกกู
ก็
รุ่นนั้นไม่ถามหรอก
กูจำได้ไหม
email address ของไอ้
มันกูจะเล่นลิเกจนป่านนี้เหรอถามไปเทสเยอะ
เรื่องราวนี่ปีหนึ่ง40-50 เรื่องเล่นๆอยู่เนี่ย
คิง
งั้นหนูขึ้นพี่เป็นจังหวะนั่น
อีเมลอีเมลอีเมล
แน่
เอ้ย password
จังหวะกูเอาขึ้นเลยมากูก็โถ
password เหรอ
เธอ
ขิง 755
มีของดี
KING 755
ปี
ดีไม่วิ่งกันเองไอเวร
เพลงอะไรนะ
ทางนี้ พี่ก่อนกูอีก
เหรอก็มึงนำกูที่นี่ก็มานั่ง
เคยขอ บวชเรียน
มึงไม่เอาจังหวะ
สักหนึ่งพรรษา
จะมาบวช
ศึกแล้วจะมา
บวชที่ 8
ขอเนื้อเย็นจะแต่งงาน กับวันเพ็ญ แม่คนดี
ไม่ต้องห่วงนะ จะใส่บาตรทุกเช้า
อย่าลืมนะ พอศึกมาแล้วดูเลิกยามแล้ว เราแต่งกันเลยนะ
ใส่บาตรตอนเช้า ตอนเพลมาเอาแกงพอดี
เช้าใส่บาตรแล้วไปเพลงจะมาเอาแกง